สวัสดีค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้า MV เพลง DDU-DU DDU-DU BLACKPINK มียอดวิวทะลุ 1.4 พันล้านครั้งแล้ว อันดับหนึ่งและดีที่สุดในกลุ่ม K-pop
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่ายใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย
ก่อนอื่นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ กับผลงานเพลง DDU-DU DDU-DU ซึ่งตามรายงานของ YG Entertainment ในวันที่ 23 พฤศจิกายน มิวสิกวิดีโอเพลง DDU-DU DDU-DU ก็สามารถมียอดวิวทะลุ 1.4 พันล้านครั้งแล้วบนแพลตฟอร์ม YouTube เมื่อเวลา 3:32 น.โดยใช้เวลาประมาณ 2 ปี 5 เดือน นับตั้งแต่ปล่อยออกมาให้ชมกัน เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2018 กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่สามารถทำสถิติใหม่สำหรับการชมมิวสิกวิดีโอมากที่สุดของใน K-pop
Hit you with that do do do.
สำหรับเพลง DDU-DU DDU-DU เป็นเพลงไตเติ้ลของมินิอัลบั้มแรก Square Up ของ BLACKPINK มีท่าเต้นเป็นที่จดจำ เหมือนกับว่ายิงปืนพกด้วยมือทั้งสองข้าง กลายเป็นที่นิยมในปีนั้น อีกทั้งยังติดอันดับหนึ่งในมิวสิกวิดีโอ K-pop ที่มีคนดูมากที่สุดในโลกอีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นภาพโปสเตอร์สวยๆ ตั้งแต่ 100 ล้านจนมาถึงปัจจุบัน 1,400 ล้าน เรียกได้ว่าแรงฉุดไม่อยู่จริงๆ ปังอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในปีหน้าคงขึ้น 2,000 ล้านแน่นอน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่ายใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย